อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ เช้านี้พ่อพงษ์พอเพียงจะมาถอนหญ้าให้กับบัวดินนะครับท่านผู้ชมบัวดินที่พ่อพงษ์ปลูกไว้หน้าบ้านนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มจะออกดอกมาแล้วครับเพราะว่าฝนเริ่มตกครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาชมบัวดินนะครับ นี่นะครับคือแปลงบัวดินที่พ่อพงษ์ได้ปลูกไว้นะครับ ตอนนี้ก็ดอกก็เริ่มออกนะครับอันนี้หญ้าก็เยอะนะครับ หญ้าก็เริ่มออกมาเยอะมากนะครับนี่เป็นหญ้า นี่ครับวัชพืชที่เราต้องกำจัดออกเพื่อความสวยงามของบัวดินที่จะบานมานะครับเราก็จะได้ชม ดอกบัวดินสวยๆเห็นไหมครับนี่กำลังบานออก นะครับอันนี้หญ้านะครับนี่ อันนี้คือแปลงบัวดินนะครับ ที่พ่อพงปลูกไว้หน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเราจะมากำจัดหญ้ากันแต่ว่าการกำจัดหญ้ากำจัดวัชพืชในครั้งนี้นะครับ เราก็จะได้ประโยชน์ ก็คือเราจะนำ วัชพืชที่เราถอนเนี่ยนะครับ เอาไปเป็นอาหารตั๊กแตนครับท่านผู้ชมนี่ แบบนี้นะครับเราไม่ต้องทิ้งเลยนะครับนี่ แบบนี้นะครับหญ้าอ่อนๆแบบนี้เอาไปให้ตั๊กแตนกิน ไม่เหลือนะครับตอนนี้ก็พ่อพงได้เลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าครับ ซึ่งก็กำลังมาแรงนะครับกระแสมามากเลยนะครับสำหรับการเลี้ยงตั๊กแตนปาทังก้าเพราะว่าการขายไข่เนี่ยก็อยู่ที่ขีดละ หนึ่งพัน บาทนะครับ กิโลละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถือว่า เป็นที่สนใจของคนที่มองหาอาชีพเสริมนะครับหรือว่าบางคนก็เป็นอาชีพหลักไปแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับเมื่อก่อนหญ้าผมถอนผมก็จะทิ้งกองไว้เต็มตรงนี้แหละ นะครับเป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ ถ้าผมถอนผมจะนำไปให้ตั๊กแตนนะครับเดี๋ยวเรามาลงมือถอนหญ้ากันเลยนะครับ มาครับเรามาลงมือถอนหญ้ากันนะครับนี่ หญ้ารกมากครับท่านผู้ชม หญ้าสวยๆทั้งนั้นเลย เราจะถอนเอาไปให้ตั๊กแตนนะครับ กำจัดวัชพืช นี่แหละครับ อันนี้ก็ หญ้าข้างบ้านเราก็จะมีประโยชน์นะครับเราไม่ต้องทิ้งแล้ว นี่ ตั๊กแตนชอบมากเลยนะครับนี่ท่านผู้ชม นะครับตั๊กแตนปะทังก้า แต่ว่าไอ้หญ้าตัวเนี้ย นี่ เขาเรียกว่าหญ้าเหี้ยวหมูนะครับนี่ ตั๊กแตนปาทังก้าไม่ชอบกินนะครับท่านผู้ชมผมลองเอาโยนเข้าไปแล้วมัน มันไม่กินครับ หญ้าเหี้ยวหมูนี่เหี้ยวหมูเหี้ยวหมูนี่แหละ ครับไม่ค่อยกิน ที่ที่มันชอบนี่จะเป็นหญ้าแบบเนี้ยจะชอบมาก เพราะยอดมันอ่อนแล้วมันก็กินได้เยอะครับนี่ นี่หญ้าแบบเนี้ยครับนี่ ต้นแบบเนี้ยนะครับ มันกินได้ทั้งลำเลยนะครับอ่อนๆอย่างเงี้ยครับ ส่วนส่วนหญ้าแบบนี้มันก็กิน เขาเรียกว่าหญ้าแพทย์นะครับที่ที่เด็กๆเอาไปประกอบพานไหว้ครูอ่ะ เนี่ย นะครับหญ้าแบบเนี้ยเขาเรียกว่าหญ้าแพทย์นะครับแต่ว่า หญ้าอันนี้นะมันใบมันจะเล็กมากนะครับก้านมันก็จะเยอะ เวลากินแล้วมันจะเหลือเศษอาหารที่เป็นก้านเนี่ยก้านมันแข็ง มันจะเหลือเยอะแต่ว่าใบเนี่ยไม่เหลือครับ ใบเนี่ยกินหมดเลยนะครับใบเล็กๆเนี่ยครับหญ้าแพทย์เนี่ย อ่าตั๊กแตนก็ชอบเหมือนกัน นี่นะครับเรา ทำการถอนนะครับ ผมก็จะแยกนะครับเวลาเอาไปให้ผมก็จะแยกหญ้า นี่ครับแยกหญ้าประเภทนี้นะนะครับ อ่าไว้กองหนึ่งแล้วก็ใบเล็กๆเนี่ยที่มีก้านเยอะๆเนี่ยครับไว้อีกอ่ากองหนึ่งเวลาตั๊กแตนกินเราจะกำจัด อ่าเศษ วัชพืชเราได้ง่ายครับ นี่ครับท่านผู้ชม พ่อพงก็ได้ทำการถอนหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้เอาแค่บริเวณนี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันได้เยอะแล้วนะครับเราจะเอาไปให้ตั๊กแตนกินนะครับนี่ นี่ครับหญ้าที่เราถอนได้นะครับอันนี้ไม่มีเหลือนะครับอาหารอย่างดีของตั๊กแตนเลยนะครับ ตอนนี้ก็พ่อพงก็เลี้ยงหนึ่งขีดนะครับหนึ่งขีดที่อยู่ในกระชังนะครับก็ได้สิบวันแล้วนะครับตั๊กแตนก็กำลังกินเก่งเราก็ให้ใบกล้วยด้วยนะครับแล้วก็ผสม ไปกับหญ้านะครับหญ้านี่เราถอนมาเราก็จะ ล้างรากก่อนนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ กลัว ในกระชังเรามันสกปรกพ่อพงก็เลยต้องล้างรากก่อนนะครับ ส่วนบริเวณอื่นนะครับก็เอาไว้ถอนให้กินในวันต่อไปนะครับแบบนี้นะครับ ทุกเช้าทุกเช้าเป็นการออกกำลังกายเราไปด้วยนะครับ นี่นะครับยังมีเยอะนะครับข้างบ้านเราที่หญ้าแบบนี้นะครับเพราะว่าบ้านเราไม่ได้ใช้สารเคมีนะครับ ไม่ได้ใช้สารเคมีก็ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่หญ้าอย่างเงี้ยแต่ก่อนถอนทิ้งหมดนะครับตอนนี้เสียดายนะครับก็จะค่อยๆทยอยถอนไปนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ กินหมดเลยนะครับเนี่ยอย่างข้างกำแพงเนี่ยเห็นไหมตอนนี้รกแล้วนะครับก็จะทยอย อาถอนเอาไปให้ตั๊กแตนกินเรื่อยๆนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารตั๊กแตนกันนะครับ โดยเอาหญ้านี้แหละนะครับที่เราถอนเนี่ยนะครับสดๆนะครับ เรามาดูหญ้านะครับที่พ่อพงถอนให้เมื่อวานนี้นะครับนี่พ่อพงก็จะเอาใส่ถาดไว้แบบนี้แหละเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับคือหญ้านะครับมันก็จะกินใบมันก็จะเหลือแต่ก้านครับนั่นเห็นไหมครับนั่น พ่อพงจะจัดใส่ถาดไว้แบบนั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเปลี่ยนนะครับ จัดบุฟเฟ่ให้กับตั๊กแตนนี่หญ้าที่พ่อพงถอนมาล้างแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วนะครับส่วนกองนั้นยังไม่ล้างเดี๋ยวจะล้างไว้นะครับ ในชุดต่อไปเนี่ยเช้านี้ก็จะให้ชุดนี้ก่อนครับ นี่ครับท่านผู้ชมคือถาดหญ้านะครับที่เราออกมาจากคอกหรือว่า กระชังที่เลี้ยงตั๊กแตนครับนี่ มันก็จะกินประมาณนี้แหละนะครับในถาดมันก็จะมีนี่ มูลนะครับหรืออุจจาระของตั๊กแตน นี่ครับ ส่วนก้านมันก็จะเหลือแบบนี้นะครับ มันจะกินแต่ใบนี่คือหญ้าที่เราจะเตรียมให้นะครับส่วนอันนี้นะครับเราก็จะเอาไปทำปุ๋ย นี่ท่านผู้ชม นี่ หรือมูลตั๊กแตนเนี่ยครับนี่ อยู่ด้านในก็มีนะครับถ้าเราทำความสะอาดเราก็จะเอามูลตั๊กแตนเนี่ย ไปใส่ต้นไม้นี่ของพ่อพงก็จะมีบอนสีพ่อพงจะเอามาใส่บอนสีนี่แหละนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาให้อาหารกันนะครับคราวนี้เราจะจัดหญ้าใส่ถาดนะครับแล้วก็เอาไปให้ตั๊กแตนกันครับ นี่ครับพ่อพงก็ได้ทำการเอาหญ้าใส่ถาดแล้วก็วางในกรงเลี้ยงคอกเลี้ยงตั๊กแตนเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ถาดบุฟเฟ่หญ้าสำหรับตั๊กแตนนะครับ อันนี้ตั๊กแตนที่พ่อพงเลี้ยง หนึ่งขีดนะครับท่านผู้ชมนี่อยู่ในคอกเนี้ย นะครับหนึ่งขีดตอนนี้ก็อายุได้สิบสองวันแล้วครับนับวันทุกวันนะครับท่านผู้ชม สิบสองวันตั้งแต่ออกจากไข่ครับ นี่ก็ให้ใบกล้วยนะครับหลักๆก็คือใบกล้วยส่วนหญ้านี่ก็คือ เราถอนจากข้างบ้านแล้วก็เอามาให้ตั๊กแตนได้กินนะครับนั่น ฝั่งทางนี้นะครับแดดจะเยอะนะครับ โดนแดดมากตั๊กแตนก็จะกินมากนะครับกินเยอะนะครับกินมากครับ นี่จะมากองอยู่มุมนี้แหละนะครับ ถ้าแดดมานะ นี่ครับ นี่แหละคืออาหารตั๊กแตนง่ายๆนะครับ วัชพืชข้างบ้านเราเราก็สามารถนำมาให้ตั๊กแตนได้สำหรับคนที่เลี้ยง ไม่เยอะนะครับสำหรับคนที่เลี้ยงเยอะก็ต้องเตรียมหญ้าเตรียมใบกล้วยนะครับ อาหารตั๊กแตนไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าตั๊กแตนเนี่ยกินเยอะมากนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผมก็จะล้างแล้วก็ให้มันสะเด็ดน้ำไว้รอเอาไว้ให้ช่วงบ่ายนะครับ แล้วก็เราก็ไปตัดใบกล้วยมาไว้นะครับ จากสวนเรานะครับนี่ นะครับนะ ใบกล้วยยังเหลืออยู่นะครับ วันนี้ก็กินได้ทั้งวันแหละนะครับ นี่ครับคือการเลี้ยงตั๊กแตน มือใหม่ของพ่อพงษ์นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดู การเลี้ยงตั๊กแตนของพ่อพงษ์นะครับ ว่า จะประสบผลสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนะครับ เรามาติดตามดู นะครับ การเลี้ยงตั๊กแตนกันนะครับ ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้นะครับ